สวัสดีครับพี่น้องครับ ท่านสบายใจ ใช่ละเจ้าของนาบ่นั่น โอ้ย สิมาเบิ่งหนองครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นว่าสิมาเหมาหนองว่าซั่น โอ้ย โอ้ ขามั่ว โอ้ ส่งขาด ส่งขาด ว้าย ถ่าก่อนนะ ห้วย <laughs> ส่งก่อยๆ แล้วนี่ โอ้ย เอาละครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ สานี่บ่แม่นบ่พ่อ ห่วย นี่ครับพี่น้องครับ มากลางทุ่งกลางท่าพี่น้อง จอดรถไว้ข้างนอกพุ้นนะ มาเบิ่งสาที่เว้าไว้เมื่อวานนี่พี่น้องนะครับ ว่าสิมาเหมาสาเพิ่น เพิ่นว่า 800 ว่าซั่น เพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ สิสูบหนองปลา ว่าสิเข้าไปส่วนใหญ่เป็นตาย้านออกมาเล่นนำอยู่เนี่ย แต่ว่าคือสวยแล้วแท้เด้มื้อนี้ เป็นจังได๋ ไป นำไปเบิ่งพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ ย่างมาไกลเติบครับพี่น้อง ฮอดแล้วบัดนี้ ป๊าด ดอกจานตัวนั้น ดอกจานบานแล้วพี่น้องเอ้ย สีส้มๆ นั่นดอกจานนะพี่น้องเด้อนั่น บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ มันเอารถลงมาฮอดอยู่ตัวเพราะนั่นนี่นะครับ มาเบิ่งหนองพี่น้องครับ เพิ่นว่าเหมาสา 800 ว่าซั่นว่า ป๊าด มาหนองใหญ่แท้ หนองนี่ติ อู้ ใหญ่คักกว่าหนองนั่นอีกบัด
คือว่าสูบจุ่ม 2 ชั่วโมง
ป๊าด จักชั่วโมงมันจังสิบกนี่บาดนี่
เบิดมื้อแล้วนี่ ลึกขนาดนี้นี่
สาใหญ่ตัวนี้พ่อ
ใหญ่แล้ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สาบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ คิดว่าประมาณนี่ฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 โอ้ตาย โอ้ ลงละบาดนี่
โอ้ย ตาย
พากันมาเหมาสาหรือมาเหมาตะแคร่เพิ่น โอ้
โอ้ย
ทั้งพ่อทั้งลูก
ตาย
มาเลงเก่ง
โอ้ย
ใส่ละ ใส่ละ ซื้อยานวดแล้วเร็ว
ตาย
ยานวด ยานวด ยานวดพิเศษ ปีนร่องเลยทั้งพ่อทั้งลูก โอ้ยเนาะ กำลังสิพาพี่น้องเบิ่งสาปลาอยู่นี่ โอ้ย มันต้อง โอ้ ธุรกิจระยะยาวก็มีตัวนี้บักตาลนี่ ไปจังไหนพ่อ คืออยู่บ่เนี่ย 800 พี่น้องครับนี่ครับ แต่ว่าสิได้สูบบ่มื้อนี้น่ะ คืออยู่เนาะ เฮาว่านอนเฝ้าอยู่พี่เนาะ
เอากางเต็นท์นอนมานี่
แม่นแม่นแม่น เต็นท์ข่อยก็มีอยู่ในรถ นี่เด้ ศาลาน้อยก็มีอยู่นี่ เป็นไงพี่น้องครับ มื้อแลงเป็นตามาปิกนิก อันสูบหนองปลาถ่าบ่ เอาเครื่องมาตั้งไว้นี่พี่น้องครับนี่ สบายดีครับผม 800 ครับ แต่ว่าหนองบักใหญ่เลยครับพี่น้อง กลางทุ่งนา เป็นไงเฮาเป็นตาคุ้มบ่ ผมว่าได้แน่นอนครับ ได้หลายอยู่เนี่ย ใครอยากเหมานำมาเหมาไปนำกันพี่น้องครับ 800 ครับเนี่ย ผมว่านี่จังสีเลย ปลาจังสีเลยพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งหญ้าเบิ่งอัน เบิ่งหญ้าเบิ่งไอ้ ความหกของมัน แล้วน่าจะมีหลายนะ น้ำเลิกปานไหนครับนี่
โอ้ยถูกมองเย็นมืออาจารย์
ฮะ โอ้ยเจ้าก็ว่าไปทั่วนอกก็แนมเห็นขี้ดินอยู่ไหม สิมาตัวหมอยืนมืออย่างนี้เดี๋ยวนี้
ยังเอาเพียมนี่ละยกย่างมึงยังอยู่
เอาจังไหน เอามาสูบมือแรงหรือสูบมืออื่นหรือมือนี้
ไปสิพากันมาแล้ว
เครื่องอยู่ไสบ่บัดนี้
อยู่น้ำมีโอ
โอ้เครื่องอยู่ตรงหน้า เอาละครับพี่น้องครับนำหาเครื่องแล้วเครื่องใหญ่ปานไหนเดี๋ยวนี้พ่อ
มันเป็นขึ้น3 นิ้วนี่ละ
เครื่อง3 นิ้วท่อ3 นิ้วบ่แม่นท่อ4 นิ้ว
3 นิ้ว
3 นิ้วก็ใหญ่เติบอยู่
ใส่เวลาอยู่ดีจาน
ก็ใส่เวลานั่นตัวเจ้าเสีย2 ชั่วโมงแล้วรถสบายเดี๋ยวนี้
โจจะว่า2 ชั่วโมงพุ่นเนาะ
สูบที่ไม่เบิดขึ้น
นั่นแล้ว
เออ
ผู้ใดมาเฝ้าบ่นี่
เฮานี่เรามานอนเฝ้ากลางเต็นท์อยู่เนี่ย
แม่นบ่
เล่นรอบกองไฟกันส่วนจานต่ำมา เออเอาปลาไหลมาเผาอยู่พี่เฮา
เป็นแต่ยานี่หมองนี่
ตะละบุ่มบุ่มบุ่มโหลดโอ้ยเสียไปนี่
เออ
มามามามื้อแรกครับพี่น้องครับมานอนเอ้าผักกระเดาตัวนี้ปาดดอกแม่ เอาแม่เก็บแม่
มาแล้ว
โอ้ยผักกระเดา กำลังปรุง พวกเขามักดอกจานแห้งแต่ว่า
ว้าย
น้องเทิงเป็นจังไดพ่อเขาว่ามันเป็นตาง่ายกว่าเลยน้องเทิง บ่มีบ่ แต่บรรยากาศบ่ได้คือน้องไต่เนาะ
น้องนี่มัน น้ำมันไหลลงมาแจ้งปลามันขึ้นมา
แม่นบ่ ทางนี้ได้นี่ โอ้อยู่ทางนี้มันบ่แกงน่ะ
ผู้แล้วผู้รอบ้านผู้แล้วแจ้ง
โอ้มาเบิ่งสถานที่ ว่าตัวใดสิเหมาะนะพี่น้องครับ แต่จันร้อยว่าตัวนั้นเขาท้าอยู่นั่นพี่น้อง แต่ว่าหังสิใช้เวลา บกอีกโดนเติบอยู่ ไปแวะเบิ่งหนองเทิงน้ำแหน่เป็นจังได๋นี่ข่อยว่าเป็นตามีป่าอยู่ในหนองเทิงนี่ แม่นบ่ หามันบืนหนีขึ้นมาโคกได้พอ เพราะฉะนั้นฟันธงว่าบ่มีหนองเทิงมีแต่หนองไต่เพราะฉะนั้นว่า
น้ำบ่ไหลลงไปเนาะ
แม่นบ่
น้ำบ่ล้นสาเสียแม่น
ไปเบิ่งหนองเทิงน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนเอาไปกินมาแล้วล่ะมั้งหั่นน่ะ
เจ้าก็ฮู้
ว้าย
เจ้าบ่ได้มาเฝ้าอีกเทื่อ
เขากินได้ฝรั่ง
ข่อยมาลักเอาอยู่เนาะ
โอ้เขามาตีเบ็ดฝรั่งติ แต่ว่า น้องไต่นี่เฮาสิเอาจังไหนมื้อนี้พี่น้องครับเดี๋ยวมาปรึกษากับทีมงานก่อน นะครับส่วนจานตั้ม ส่วน ทีมงานออกมาตั้งเครื่องไว้ มื้อแรงจะมาจวดกันตัว คือจังไหนเดี๋ยวปรึกษาทีมงานก่อนพี่น้องครับแต่ว่าสระได้แล้วพี่น้องแต่ว่าน้องน้ำหลาย กษัตริย์กับเมื่อนี่ไปเอาเครื่องมาสูบรถจานหนึ่งเฮา แต่กันสูบที่ไว้ขามขึ้นเนี่ยโอเคเลย
ขามขึ้นแล้วอาจารย์
เนาะ
นอนพอแล้วเนี่ย
เพื่อเอามาสูบไว้ตี 1ตี 2ว่าสั่น
โอ้
เอาเวลาเด้เวลานั่นเวลาเขากำลังบ่ทันได้นอนในเวลานั่น เอามาตั้งเครื่องสูบไว้ตี 1ตี 2 6 7 โมงมาก็ตื่น
เขามันติดได้บ่
เครื่องสูบนั่น <laughs> นี่ครับพี่น้องครับน้องในฮอดแล้วเนี่ย เออเบิ่งกันนะแวะเบิ่งกันนะ เนี่ย
ปลาบอล
ใส่ติ่งลิงอยู่เนี่ย เอาก็ไม่ต้องห้อยงัวห้อยกล้วยเขาจะมากินน้ำท่านี่ ป้าบัวได้พอนี่ นั่นเด้นั่นทั้งนี้มันเป็นหญ้าอยู่นั่น โอ้แต่น้องนี่ก็กว้างอยู่พี่น้องครับ เพราะนั่นฟันธงว่าป่าบ่มีครับน้องนี่นะครับ มันเปลี่ยนว่าสันเพราะนั่นว่า เธอมันไกลถนนพร้อมเขาเอาเบ็ดมาตี เขามาใส่ด่างใส่หยังเบิดแล้วเพราะนั่นเราว่า นะครับจักสิแม่นบ่แม่นเด้ออาจารย์ลอยกับบ่ฮู้นำเพิ่น แต่ว่าสังเกตเบิ่งนี่ปลาก็บ่ค่อยเห็นดอกครับพี่น้อง เพราะว่ามีห้อยงัวห้อยหยังลงมากินน้ำนำนะครับเนี่ย บ่อนี่อาจสิบ่ ประสบความสำเร็จปานใดอาจสิขาดทุนนะครับเนี่ยสำหรับผู้เหมาเนี่ย800ซับเนี่ย เนื่องจากว่ามันแปลนซะเหลือเกินเพิ่นว่าแต่ว่าว่างหันหกแห้งพี่น้อง คันคือยังอยู่บ้านจานร้อยนะโอ้ผู้เฒ่านี่ลงลุยเลยนั่น เอาน้ำปลาน้ำหนอง น้องจังสันต้องไม่ยานางนึกถึงไม่ยานางเลยนะครับเราสิคน ฮะ อีกสาหนึ่งน่ะ มีสามสาคนตี โอ้มีสามสาพี่น้องครับ แต่สานี่โอ้พี่เด้หญ้าป้องอยู่ตั้งพี่ ใส่สานี่โอ้นี่เด้สาหนึ่งอ่ะ อู้ยอันนี้แห้งใหญ่ ใส่ละปองลงเพิ่น โอ้นี่แห้งใหญ่แห้งบาดนี่ โอ้ สานี่แห้งโคกคักพี่น้อง ใส่ทางลงเท่าไหร่จาน
แต่ว่าบ่ค่อยมีน้ำเลย
โอ้ยอย่าว่าบ่ค่อยมีมันกว้างอันนี้ นี่แหละเจ้าสิบัง อันตรายตัวนี้พอ พูล่ะ ปืด น้องใหญ่โพดหัวหน้า มันเป็นตะคือดอกเดียวนี่
คือบ่ว่าสาไตเวลาคือแล้ว
เออมีสาเดียวล่ะสาเข้าไปเบิ่งที่แรกกันละ โอ้สานี่ก็คักอยู่เลยพี่น้องครับเบิ่งดูครับนี่ พูดน่ะหญ้าหกๆบาดนี่ปลาบัว โอ้นี่คืออยู่แต่ว่าหางมันกว้างแห้ง คันแนวนี่มันต้อง มาใส่กุ้งเนาะ ใส่กุ้งใส่ปลาไหลสิคืออยู่
แม่น
แต่สรุปแล้วสู่น้องไต่บ่ได้พี่น้องเลย น้องนี่ก็น้ำหลายอยู่ แต่ว่ามันกัด
บ่มีปลา
บ่มีปลาได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่า เพราะนั้นเราบ่มีปลาว่าซั่นแต่อาจารย์ลอยก็ว่า สูบออกไปแล้วยามันลูบทุนว่าซั่นเพิ่นว่า นี่นะครับ เอาจังไดเฮาเดี๋ยวไปปรึกษากันอยู่เฮือนเนาะซั่นเนาะ
มันแรงหมดเลยเออ
ว่าเฮาสิเอาจังไดพี่น้องครับบัดนี้เฮาสิ คุยกันเบิ่งนะครับว่า เสียมาสูบไว้ยามมื้อคืนบ่แต่ว่าคันยามมื้อเช้าคือสิบ่ทันต้องมาสูบยามมื้อคืนพี่น้องครับ
ยามมื้อคืนนอนเฝ้านี่บรรยากาศดีเลยจ้ะ
นั่นขอส่วนเจ้าเจ้าคือย่านซะนะ มาสูบไว้นอนเฝ้าบ่ซั่นว่าเพิ่นย่านบัดนี้ เอ้าไป
หลายๆตัวเดี๋ยวคุยบ่ ฮะ บ่รู้กัน
เจ้าย่านคนหรือย่านหยัง
ฮะ
<laughs> ชวนผู้สาวมานอนตัว เอา ผู้เจ้ามีผู้สาวหลายๆ อ่ะนะ เอา ได้เอาละไทยเบิ่งคลิปนี่เบิ่งเอาเด้อครับ ท่านสบายใจเสียผู้สาวมานอนหน้า ถนนเส้นนี้ไป ถนนเส้นนี้ไปไสก่อน ไปพะยืน โอ้ กล้องก็ได้ไล่ตาไปละ ส่วนถนนทางนี้ไปบ้านต้นพี่น้องครับเนี่ย รถแล่นมาแล้วเนี่ย เส้นนี้เขาเอิ้นเส้นอิหยังก็วัดป่าประจาน เส้นวัดป่านะครับพี่น้องครับ เอ้า มาเบิ่งสถานที่จริงแล้วพี่น้อง เป็นตาบ่คือดอกว่าซั่น หนองเทิงเนี่ย น่าจะเป็นหนองใต้นะครับพี่น้อง คันมันสิได้อีหลีก็สิเป็นหนองใต้พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วจังได๋จังว่ากันเฮา ไป ขึ้นรถซะก่อนมื้อนี้ จะไปปรึกษากันอยู่บ้านพี่น้องครับ ไป โอเค มาเบิ่งหนองแล้วครับ น่าสิมาจูบมื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นเช้า แต่ว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้องครับ ไป จวดจวดจวด ขอบคุณครับ คลิปนี้มาเบิ่งหนองปลา เหมา 800 ว่าซั่น